ค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตงานช่วงบ่ายเนาะค่ะ อันนี้คือลงเสาด้านหลังเสร็จแล้วมันบ่สร้างซัก แล้วล่ะ อืม <laughs> โอ้ ตอบคำเดียวสุดจะปุดเลยเนาะ <laughs> เรียบร้อยปะ นี่ค่ะ นี่ก็มาเริ่มกล กลเสาออก อ่า นี่ค่ะ เริ่มลุย ลุยขุดรั้ว <coughs> ขุดรั้วแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังเนาะค่ะว่าช่างใส่รั้วเสร็จกี่ต้นเนาะค่ะ
ไปซ่อมเบิ่งครับ
เอียงก่อสังซัก
ไปซ่อมเบิ่งดูไปซ่อมซ่อม
อ๋อไปซ่อมซ่อมไปซองเบิงเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเนาะค่ะ มาดูด้านหลังช่างเพื่อน เสาเอาเสาลงแล้วก็เทปูน ปูนทับตีนเสาไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ด้านหลังคือเสร็จแล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นเนาะค่ะหกต้น ค่ะ เทปูนถมตีนเสามาตรฐาน เรียบร้อยจ้า ก็รอให้ ปูนแห้งก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ น่าจะได้ลุย เสียบคานเทคานเนาะค่ะ อ่า ด้านหลังนี้ก็ ห้าช่องนะคะห้าช่อง นี่ค่ะ อันนี้คือ ตั้งเสาเทปูนทับ ทับตีนเสาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ด้านหลังบ้านของพี่รอม อ่า แล้วก็ช่างก็มาลุยด้านนี้นะคะ ด้านรั้ว ข้างบ้านนะคะ นี่แหละค่ะ กว่าจะเอาเอาออกได้แต่ละต้นนะคะ เพราะว่าตอนฝังนะฝังลึกมากเลยนะคะ ตอนฝังฝังลึกมากเลย นี่ค่ะ ขุดลงไปขนาดนี้เลย ตอนฝังนี่น่าน่าเกือบจะถึงเม็ดแต่ละต้นเนาะค่ะ เกือบถึงเม็ด อ่า อันนี้จะเริ่มไล่ก้นตั้งแต่ขุดตั้งแต่หน้าบ้านมาหลังบ้านเลยเนาะค่ะ เริ่มขุดตั้งแต่หน้าบ้านมาหลังบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ว่าช่างจะรื้อเสร็จไหมเนาะค่ะ ด้านข้างบ้านวันนี้ ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็กำลังดีค่ะ แดดไม่แรง วิวทุ่งนาสีเขียว โห กล้วย มีรังนกด้วยนะคะ กล้วย ใครอยากทานรังนกมีนะคะ นี่ <laughs> รังนกจากธรรมชาติอย่างดีค่ะ เดี๋ยวไปดูทางช่างนะคะ ทางช่างเทิด ไปดูด้านช่างเทิดช่างศักดิ์ขุดนะคะ พาเด็กๆขุดรั้วด้านหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ปีกล้วยแต่ละปีใหญ่มากค่ะ เครือกล้วยแต่ละเครือสมบูรณ์มากค่ะ นี่ค่ะ ก็มาดูการทำงานของช่างเนาะค่ะ ลุยค่ะ ลุย
ฝากไว้ก่อนนะ
หลังบ้านเสร็จแล้วลุยรั้วข้างบ้านเนาะค่ะ
แต่ว่างานรื้อนี่สบายสบายเลยครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ
แข็งแรงคือบอกว่าให้งัดไว้ไปใส่เบิดแหละ
ค่ะ เพื่อจะเอาออกได้แต่ละต้นเนาะ นี่ค่ะ
ให้ให้ไปกิน
เพราะว่า
บ่เป็นสัตว์
ขุดหลุมฝังลึกมากเนาะค่ะ ลึกมาก
งัดกระเพาะอาหารเก่า
อันนี้ก็วันนี้ก็น่าจะรื้อรั้วด้านนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขุดหลุมฝังนะคะ ขุดหลุมฝังเสาลงลงหลุม เอาเสาลงหลุมแล้วก็จะได้เทปูนทับเลยเนาะค่ะ
บ่กล้าโทรมาหาผมแล้วแต่ผม
วันนี้ลุยเอารั้วออกก่อนนะคะ เอารั้วออกก่อน
พันปีหมื่นปี
อ่าก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า
หัวหน้าเออ